วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานอิสรภาพ หนึ่งศูนย์เก้า อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายเลิกชัยเพชรมุนี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง พลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่หนึ่ง และพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆ โดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หล่อด้วยโลหิตสำริดนอก ขนาดความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร พระอิริยาบถทรงยืนหลังน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคารหนึ่งองค์ และขนาดความสูง สิบห้าจุดสี่ศูนย์ เมตร ในพระอิริยาบถเดียวกัน พระอิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง และพระอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถีรวมสามองค์ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้าง ความสำคัญและความเป็นมาของโครงการ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในพระอิริยาบถต่างๆ รวมถึงขั้นตอนการจัดสร้าง โดยจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง ตลอดจนเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริง ให้กับประชาชนชาวไทย เกิดความสำนึกรักแผ่นดิน ภาคภูมิใจในเกียรติประวัติ เกียรติภูมิ ศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ด้วยความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน